สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญแชนแนล วันนี้แอดมินจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง ก่อนออกจากบ้าน ท่องให้ขึ้นใจ เดินทางไปไหน จะแคล้วคลาดปลอดภัย กับคาถาเดินทางของพระเกจิอาจารย์ดังค่ะ คุณผู้ฟังคะ คาถาเดินทางปลอดภัย ของพระเกจิอาจารย์ดัง ถือว่าเป็นอีกคาถาที่สามารถช่วยให้ทุกคนขับขี่ได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้น ด้วยความเชื่อที่ว่า พระเกจิอาจารย์นั้นเป็นที่รู้จัก คนเคารพนับถือ และมีตำนานเล่าขานกันมาอย่างยาวนาน พร้อมกับความขลัง และดูมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก จึงทำให้หลายๆคนเลือกที่จะสวดคาถาของพระเกจิอาจารย์ดังในทุกการเดินทางค่ะ คาถาเดินทางปลอดภัยของพระเกจิอาจารย์ดังมีดังนี้ คาถาของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เป็นพระเกจิอาจารย์ของวัดป่าภูริทัตถิลวาส ตั้งอยู่ที่จังหวัดสกลนคร ในอดีตมีชื่อว่าวัดป่าบ้านหนองผือ โดยหลวงปู่มั่นเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เหล่าลูกศิษย์หรือกลุ่มคนที่เคารพนับถือนั้นยกย่องให้ท่านเป็นพระอาจารย์ใหญ่สายวัดป่า หรือพระอาจารย์ใหญ่แห่งวงพระกรรมฐานวัดป่า ด้วยตำนานชีวิตของท่าน และการสำเร็จปฏิสัมภิทานุศาสตร์ที่เป็นที่ประจักษ์จึงทำให้ผู้คนมีความศรัทธาในตัวท่านเป็นอย่างมากค่ะ รวมถึงคาถาเดินทางแคล้วคลาดของหลวงปู่มั่นที่เชื่อกันว่าเป็นคาถาตอนพระพุทธเจ้าชนะมารและสามารถป้องกันอันตรายได้ โดยมีบทสวดดังนี้ ปัจจมาเรชิโนนาโถ ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง จตุสัจจัง ปกาเสติ ธัมมจักกัง ปวัตตยิ เอเตนะ สัจจวันเชนะ โหตุเม ชยมังคลังค่ะ ซึ่งก่อนสวดนั้นให้ตั้งสมาธิให้ดี และตั้งนะโมสามจบก่อน จึงค่อยเริ่มบทสวด เพื่อป้องกันภัย และช่วยให้รอดพ้นจากอันตรายค่ะ คาถาที่สองเป็นคาถาของหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดเป็นพระเกจิอาจารย์ของวัดช้างให้ ตั้งอยู่ที่จังหวัดปัตตานี หรือที่หลายๆคนรู้จักกันในชื่อว่า หลวงปู่ทวดเหยียบทะเลน้ำจืด โดยหลวงปู่ทวดนั้นเป็นพระเกจิอาจารย์ ที่โด่งดังมากและสำคัญตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา และมีความเชื่อกันว่าท่านมีอานุภาพศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถคุ้มครองผู้ที่มีพระเครื่องของท่านไว้ในครอบครองด้วย จึงทำให้มีเหล่าลูกศิษย์และผู้ที่ศรัทธาท่านทั่วทั้งประเทศค่ะ รวมถึงคาถาขับรถปลอดภัยของหลวงปู่ทวด ที่เหล่านักเดินทางนั้นจะนิยมนำมาสวดก่อนออกเดินทาง โดยมีบทสวดดังนี้ มติยาเต มะเตยาติ มาเตทินา นะนาทิเต มะนาเนสา มะสาเนนา มะสาจติ มะติจะสา มะติยาโน มะโนยาติ มะโนติตัง มะตังติโน มะตังปาลัง มะลังปาตัง มะลังจติ มะติจะลังค่ะ ซึ่งก่อนสวดบทนี้ให้ตั้งสมาธิให้ดี และตั้งนะโมสามจบก่อนนะคะ จึงค่อยเริ่มบทสวด เพื่อช่วยให้เดินทางไปยังจุดหมายปลายทางได้อย่างแคล้วคลาดและปลอดภัยค่ะ ต่อไปเป็นคาถาของหลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานหรือพระครูวิหารกิจจานุการ เป็นพระเกจิอาจารย์ของวัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยหลวงพ่อปานนั้นเป็นพระทรงอภิญญาที่ได้บำเพ็ญบารมี เมื่อพุทธภูมิในชาติสุดท้าย นอกจากนั้นยังเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงในหมู่นักสะสมพระเครื่องเป็นอย่างมาก เพราะว่าท่านได้สร้างวัตถุมงคลออกมาไม่เหมือนกับวัดอื่นๆ จึงทำให้หลวงพ่อปานมีชื่อเสียงเลื่องลือ และเป็นที่เคารพนับถืออย่างกว้างขวางค่ะ รวมถึงคาถาแคล้วคลาดของหลวงพ่อปาน ไม่ว่านักเดินทางคนไหนก็ต้องรู้จักกันอย่างแน่นอน โดยมีบทสวดดังนี้ พุทโธ พุทธัง นะกันตัง อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะค่ะ ซึ่งเป็นคาถาที่นิยมนำมาสวดก่อนออกจากบ้าน หรือก่อนออกเดินทางเพื่อช่วยป้องกันและคุ้มครองให้แคล้วคลาดและปลอดภัยจากอันตรายค่ะ ต่อไปเป็นคาถาของหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อโสธรเป็นพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถ ของวัดโสธรวรารามวรวิหาร ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นค่ะ และเป็นพระพุทธรูปที่สำคัญคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดฉะเชิงเทรา โดยมีความเชื่อกันว่าหลวงพ่อโสธรนั้นเป็นหนึ่งในพระภิกษุสามพี่น้องที่เรียนธรรมวินัยจนเกิดการแตกฉาน และก็จำแรงกายเป็นพระพุทธรูป จึงทำให้มีความเชื่อว่า หลวงพ่อโสธรนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะขอสิ่งใด หรือปรารถนาอะไร ก็มักจะสมหวังเสมอ รวมถึงคาถาเดินทางปลอดภัยของหลวงพ่อโสธรที่เหล่าลูกศิษย์และผู้ที่เคารพนับถือท่านเชื่อกันว่า สามารถช่วยให้ทุกการเดินทางนั้นแคล้วคลาดและปลอดภัย เพราะท่านจะช่วยคุ้มครองและคุ้มภัยให้เราอยู่ตลอดเวลา ซึ่งมีบทสวดดังนี้ค่ะ ณทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศีล ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด สัตตูพาน วินาศสันติค่ะ ต่อไปเป็นคาถาของหลวงพ่อสุข หลวงพ่อสุขเกสโร หรือพระครูวิมลคุณากร เป็นพระเกจิอาจารย์ของวัดปากมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท โดยหลวงพ่อสุขนั้นเป็นพระที่มีพุทธาคมที่แก่กล้า จนได้รับสมญาว่า เป็นเจ้าสำนักทางพุทธาคมอันยิ่งใหญ่แห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา แถมยังมีวัตถุมงคลและเครื่องรางของขลังที่มีความศักดิ์สิทธิ์ จนทำให้มีเหล่าลูกศิษย์ทั่วทุกสารทิศ และผู้ที่ศรัทธาเลื่อมใสมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ รวมถึงคาถาเดินทางปลอดภัยของหลวงพ่อสุขที่ขึ้นชื่อว่าเป็นคาถาที่ช่วยให้การเดินทางนั้นมีความราบรื่น ปลอดภัย ไร้อุปสรรคตลอดการเดินทาง โดยมีบทสวดดังนี้ สัทธาเทวะมนุสสานัง พุทโธภควาติ มะอะอุ ซึ่งก่อนสวดนั้นให้ตั้งสมาธิให้ดี และตั้งนะโมสามจบก่อนนะคะ จึงค่อยเริ่มบทสวดค่ะ ต่อไปเป็นคาถาของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่ไม่ว่าใครก็ต้องรู้จักอย่างแน่นอนค่ะ บางคนอาจจะเรียกท่านว่าสมเด็จโต หลวงปู่โต หรือสมเด็จวัดระฆัง เพราะว่าท่านเคยดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม วรมหาวิหาร ที่กรุงเทพมหานครค่ะ โดยสมเด็จโตนั้นเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีความน่าเลื่อมใส มีความสมถะ มีวิชาคาถาอาคม และเมตตามหานิยม จึงทำให้ท่านเป็นที่เคารพนับถืออย่างกว้างขวาง ตั้งแต่ท่านมีชีวิตอยู่ จนในปัจจุบันก็ยังมีเหล่าลูกศิษย์ที่เคารพนับถืออย่างมากมาย รวมถึงคาถาเดินทางปลอดภัยของสมเด็จโต ที่สามารถช่วยให้การเดินทางหรือการขับรถนั้นแคล้วคลาดและปลอดภัย ถึงจุดหมายปลายทางอย่างไร้กังวล โดยจะมีบทสวดดังนี้ เมตตาคุณนังอะระหังเมตตาค่ะ ซึ่งก่อนสวดนั้นให้ตั้งสมาธิให้ดี และตั้งนะโมสามจบก่อน จึงค่อยเริ่มบทสวดนะคะ คุณผู้ฟังคะ การสวดคาถาเดินทางปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นการสวดก่อนขับรถ ก่อนออกเดินทาง สวดเพื่อให้เดินทางปลอดภัย หรือสวดเพื่อป้องกันภัยอันตรายต่างๆ ในระหว่างเดินทาง ก็ถือว่าเป็นอีกวิธีที่จะช่วยให้ผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคนนั้นมีความมั่นใจในการขับขี่มากขึ้น เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยคุ้มครองอยู่ตลอดเวลาในการขับขี่ค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในการขับรถก็คือ ความไม่ประมาท ความมีสติ และสมาธิอยู่เสมอ เพื่อที่จะได้ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ และถ้าหากมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ก็จะได้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างทันทีค่ะ คุณผู้ฟังคะ ความเชื่อเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ นี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ช่องบอกบุญ แชนแนล ได้นำมามอบให้กับทุกท่านในวันนี้ แอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หากคุณผู้ฟังชื่นชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับต้นไม้มงคล ความเชื่อ และสุขภาพ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพ มีความสุขทุกๆท่าน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ